ป้าโต้ อาหารไทยอาหารลาว ราคาถูกตลาดศรีสงคราม เมนูหลากหลาย ไข่พะโล้แกงเผ็ด แกงเขียวหวาน ผัดหมี่
มีกะทิจ้าไม่ใช่ผัดหมี่จ้า
มีกะทิ ก็มีนะครับข้าวผัด ผัดพริกแกงแกงจืดนะครับ ขายส่งกันราคาเท่าไหร่ครับแม่โต้
3ถุง50
3ถุง50 บาท3ถุง50 บาท แถมยังมีของหวานด้วยนะครับท่านผู้ชม
ของหวาน8 บาท
ของหวานส่ง8 บาทนะครับข้าวผัดก็ถุงละ
ส่ง3ถุง50เหมือนกัน
3ถุง 50 บาทนะครับ กับข้าวมีอยู่มากมายนะครับ หลายอย่าง มากกว่า10 อย่างแน่นอนนะครับ ที่ร้านป้าโต้อำเภอศรีสงคราม มาสายไม่ได้กินนะครับ ต้องมาเช้าๆนะครับ <laughs> ขายดิบขายดีที่ศรีสงครามนะครับ